ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 แถลงผลการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญของจังหวัดลำปาง และจังหวัดน่านค่ะ พร้อมของกลางยาบ้า 8,200,000 เม็ดค่ะ ที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางค่ะพลตำรวจโทกฤษฐาพลยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมด้วยนางสาวนิตยาพงพาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพลตำรวจตรีภูมิปัญญานวัตระกูลพิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางพร้อมด้วยตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ทหาร ตำรวจ ปปส. ภาค 5 ฝ่ายปกครองร่วมกันแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญจำนวน 2 คดีค่ะ ประกอบด้วยสถานีตำรวจภูธรแม่พริก จังหวัดลำปาง ได้รับแจ้งว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจากจังหวัดเชียงราย โดยจะใช้รถบรรทุกสีขาวน้ำเงิน ทะเบียนสุราษฎร์ธานี โดยเจ้าหน้าที่ค่ะสนธิกำลังตั้งด่านตรวจจนพบรถตรงตามลักษณะโดยมีนายธีรวัฒน์เป็นผู้ขับขี่ และมีนางสาวสุนิสาเป็นผู้โดยสาร จึงเข้าตรวจค้นและนำรถเข้าสแกนที่อุโมงค์เอ็กซเรย์พบวัตถุต้องสงสัยอยู่ในตู้ลับค่ะ เป็นกระสอบจำนวน 28 ใบ บรรจุยาบ้าค่ะรวม 8 ล้านเม็ด จึงได้จับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดค่ะนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่พริกจังหวัดลำปาง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ส่วนอีกคดีค่ะตำรวจภูธรเวียงสาจังหวัดน่านได้รับแจ้งว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากจังหวัดเชียงรายไปยังจังหวัดสุโขทัยและพิษณุโลกนะคะโดยรถกระบะสีส้มทะเบียนกรุงเทพผ่านจังหวัดน่านค่ะเพื่อไปยังจังหวัดตากเจ้าหน้าที่จัดกำลังที่จุดตรวจห้วยน้ำอุ่นอำเภอเวียงสาจนพบรถที่มีลักษณะตรงกับที่แจ้งจึงขอตรวจสอบค่ะก็พบว่าคนขับคือนายพรชัยและมีนายจอเป็นผู้โดยสารพบยาบ้าจำนวน 64 มัด ประมาณ 200,000 เม็ดนะคะ ซุกซ่อนอยู่บริเวณประตูแคบจึงได้จับกุมทั้งสองคนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ